อ่ะกลับมากันต่อคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับกาแฟตัวนี้นะ M Smart Plus Coffee กาแฟที่คุณผู้ชายดื่มแต่คุณผู้หญิงซื้อให้นะฮะเรียกคืนความเป็นชายกลับคืนมา เรียกมันกลับคืนมานะฮะบ้านหลังไหนที่สามีไม่ค่อยทำการบ้านแล้วนะฮะ
เออ
บ้านหลังไหนที่สามีปล่อยปละละเลย
เฉยๆ เออ
สามีแบบว่าอยู่ๆก็นอนกลนนอนพุงพลุยต้องเปลี่ยนเขาค่ะคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวสักพักเขาจะแก่นะคะถ้าเรายังรักเขาเราต้องซื้อให้เขากินค่ะ
อืม อืม ครับ สีภรรยาเนาะ
นะคะสีพลเมีย
เออภรรเมีย
L-arginine นะคะจะไปดูแลฮอร์โมนเพศชาย
ครับ
นะคะกินแล้วไม่อ้วนนะคะ กินแล้วสุขภาพดี แต่เราใส่ L-arginine ไปให้ด้วยนะคะวันนี้นะฮะ
ครับ
M Smart Plus Coffee ราคาไม่แพงคุณผู้ชมกล่องเดียวเท่าไหร่นะ
ไม่แพงเลย 350
แต่วันนี้จะจัดเป็นเซตให้ด้วยนะคะ
จะเป็นเซตเลยนะฮะเผื่อบางคนบอกว่า1กล่องเดี๋ยวมันจะหมดไวก็ซื้อไปตุนกันไว้ได้นะฮะโปรโมชั่น1กล่อง350แต่ถ้าวันนี้โปรโมชั่นซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องนะฮะราคาแค่
ฮะ
1,000 บาทเองคุณแม่ใครสนใจรีบโทรได้เลยครับ
ใช่
0957184624 นะครับหรือ LINE แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ได้เลยที่มุมขวาหน้าจอด้านล่างนี้นะครับกับกาแฟ M Smart Plus นะฮะแล้วก็คุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากติดต่อโฆษณามาอยู่ในรายการเรานะฮะก็
ฮะ
0900899995 นะครับ
นี่ไงทีภูเขาก็ลงเนี่ย
อย่าลงว่าอะไรคลิปฉาวเหรอ
คลิปฉาวโซเชียลพระดังอะไรร้อนตัวน้ำเสียงคือ ร้อนพระเหลืองทีเดียวคือใครอ่ะ
ก็นี่ไงหลวงพี่กาโตะไงว่าแล้วก็มาเล่นเลยดีกว่าเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
เรื่องนี้ครับหลวงพี่กาโตะนะฮะแจงแล้วยันแค่เสียงคล้ายนะฮะปมคลิปหลุดพระมีเซ็กกับสาวในรถนะฮะ
เออ ว้าย
กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าเมื่อวานนี้คนพูดถึงเยอะเหมือนกันนะฮะเมื่อสาวคนหนึ่งออกมาแฉคลิปที่คุยโทรศัพท์กับพระนักเทศน์ชื่อดังภาคใต้เมืองนครนะฮะพบว่ามีการพูดถึงเรื่องที่มีอะไรกันในรถนะฮะเขาอาจจะเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะหรือเปล่า
ว้าย ไม่แน่ใจ
โดยถามพระว่า
ว่า
ผู้หญิงคนนั้นถามเลยนะบอกว่าแล้วในคืนที่มามีอะไรในรถกับคนผู้หญิงเนี่ยตอนที่มีอะไรกันในรถยนต์เนี่ยทำไมถึงบอกว่าไม่บาป
อ่าฮะ
หลวงพี่ก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่เจตนาโย
ว้ายเดี๋ยวครับ
อะไรแม่จะเปิดเสียงอะไรอ่ะ
ไปเขาขายต้มหูกันตกใจ
อ๋อ บอกว่ามันอยู่ที่เจตนา แต่เป็นผ้าเหลืองนะ แต่ก็เมื่อถูกถามว่าเจตนาอะไรพระจึงตอบกลับว่าเจตนาที่ดีกันนะ
ไม่บาปคือเวลาตัวเองทำอะไรไม่บาป
ก่อนที่ ก่อนที่จะตัดบทว่าค่อยๆคุยกันนะฮะคือล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องราวอะไรแบบนี้แบบว่า
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเยอะมากผู้หญิงก็พยายามแบบเหมือนผู้หญิงเข้มแข็งมากนะแม่ผู้หญิงก็แกร่งมากเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทำไมคะ
มีรายงานว่าหลวงพี่กาโตะครับออกมาพูดแล้วนะฮะพระเทศชื่อดังนครศรีธรรมราชหลังถูกโยงว่าเป็นพระในคลิปเสียงดังกล่าวโดยหลวงพี่กาโตะเผยว่าอาตมาทราบเรื่องเกี่ยวกับคลิปเสียงแล้วรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเพราะเสียงคล้ายกับเสียงอาตมาจริงๆ
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปทำได้อย่างไร นะฮะแต่เป็นการกลั่นแกล้งกัน อาตมาบริสุทธิ์ใจและเต็มที่กับการสร้างวัดไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนั้นเลยนะฮะเรื่องมันจะจริงหรือไม่จริงเรารู้อยู่ในอกนะฮะส่วนสังคมก็แล้วแต่จะมีทัศนคติกับข่าวนะมันเกิดขึ้นยังไงแล้วแต่คุณจะคิดเขาบอกแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ในส่วนของแฟนคลับญาติโยมเขาเข้าใจอาตมา
ค่ะ
อยากบอกว่าทุกคนนะเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเพียงการกล่าวอ้างถึงพระรูปหนึ่งในนครศรีธรรมราช
เออ
เพียงแต่เสียงในคลิปมันคล้ายเสียงอาตมาคือหลวงพี่กาโตะนั่นเอง
อืม
สำหรับผู้หญิงคนดังกล่าวครับไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวทราบจากญาติโยมที่มาวัดเล่าให้ฟังว่าเมื่อ4
ค่ะ
เดือนก่อนเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยพาแม่เขามาเที่ยวแล้วก็ทำบุญกับทางวัดจากนั้นเขาก็มากับแม่นำภัตตาหารเนี่ยมาถวายเพลอาตมาก็ไม่ได้สนใจอะไรไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เมื่อมันมีข่าวเกิดขึ้นไง
อืม ค่ะ
มันไปโยงกันไง
อืม
ต่อมาก็คงต้องรอเวลาและก็ความยุติธรรมกับความจริงปรากฏว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะฮะ
อืม
เพราะว่าในคลิปมันก็บอกว่าตอนที่มีอะไรกันอ่ะมันบาปไหมพระก็บอก
ไม่บาป
พระก็บอกไม่บาปไม่ได้เจตนาแล้วคราวนี้บอกว่าอย่าแบบตอนเนี้ยอยู่ที่เมืองนะอยู่เมืองนครน่ะโทรไม่ได้พระเยอะเดี๋ยวไว้ขึ้นกรุงเทพมาเจอกันได้ไหมตอนกลางวัน
ไม่บาป อืม อืมอืม
บอกมาเจอกันที่กรุงเทพแต่ว่าผู้หญิงอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
อืม
เสร็จแล้วก็บอกว่าผู้หญิงก็เลยถามว่าแล้วสรุปตอนนี้เราเป็นอะไรกันเป็นแฟนกันได้ไหมเนี่ยพระก็บอกว่าไม่ได้บอกว่าเอาเป็นแค่คนคุยกันแล้วผู้หญิงบอกคนคุยแต่มีอะไรกันด้วยนะ
เออ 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 เออ
แล้วพระก็หัวเราะแล้วก็บอกทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแล้วคราวนี้พระก็เลยถามผู้หญิงว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหมล่ะแบบนั้นน่ะเป็นคนคุยไม่ได้เป็นแฟนกันนะเป็นคนคุยแล้วมีอะไรกัน
เออ จับมือกันหลวมๆ
แต่มันก็หลวม
กูว่าเดี๋ยวผู้หญิงเผลอปล่อยคลิปขึ้นมาละมึง
เขาเลยพูดว่าบางคนบอกว่าหลวงพี่กาโตะเนี่ยก็เราก็ต้องแน่นอนว่ามันเป็นแค่เสียงถูกไหมแต่บอกว่าบางคนบอกว่ากล้ามาโหนกระแสหรือเปล่า
เป็นไงเสียง อืม
<laughs> ก็ผู้หญิงคนนั้นก็มาด้วยซิ
เออ
หลวงพี่กาโตะก็มาด้วยซิ
มาไหม
ไม่รู้เขาท้ากันไงเขาท้ากันในโซเชียลไงตอนเนี้ยไม่
เออ แล้วทีนั้นเดี๋ยวผู้หญิงดันถ่ายคลิปไว้ทำไงละมึง
ก็นั่นน่ะดิ ก็นั่นน่ะดิ
ขนาดเสียงมันยังอัดเลยอ่ะ
ก็นั่นน่ะดิแล้วคิดดูอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติถ้าโทรเบอร์เงี้ย
ถ้าโอมเป็นพระอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
แล้วมีเด็กวัดหล่อๆอย่างเงี้ย
เราก็จะไปทำไม่ได้เราเป็นพระแล้ว
อีแลนด์มึงเชื่อไหมที่โอมพูดอ่ะ
พอเขาถามว่าผิดไหมเราก็บอกว่าไม่บาปเพราะไม่อยู่ที่เจตนาอยู่ที่เจตนา
ไม่บาปเพราะว่า อยู่ที่เจตนา โอมเป็น
อะไร
เอาโอมเป็นชีแล้วกันเป็นแม่ชีแล้วไปมีอะไรกับสัปเหร่ออย่างเงี้ย ไหวไหม
สับเปลือนะตาดีก็มี
อืมนั่นแหละ มึงไหว
ทำไม
มึงไหวไหม
ไม่ได้เราอยู่ในการบวช
อืม อีโอมมึงหยุดเถอะ
อ่ะ
คืนแรกมึงก็ไปกับเขาแล้วกูรู้
ไม่ได้
เขาทำการเก็บกระดูกรีบๆเก็บหน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
เออ
จะไปทำอะไร
โอมต้องการความอบอุ่น
อาทิเช่น
อ่ะ
คำว่าอุ่นประเภทไหน
มึงก็ไปนอนข้างๆเตาเผาศพสิมันจะได้อุ่น
เขาก็ได้เผาอูมาดิ
นอนข้างๆเขาไม่ได้ให้มึงเข้าไปข้างใน
เออ
นอนข้างๆเขาจะได้
เอาอบอุ่นอื
อบอุ่น โอมนี้ถ้าเกิดเป็นพวกชีเชยก็น่าจะ
ม
work นะเด็กวัดก็คงจะอิ่มเปรมกันนะ
อิ่มเป็นทำไมวะนะ
เอาโอมก็เป็นคนใจดีไงให้ตังค์น้องๆไปซื้อของ
อ๋อเลี้ยงดูแลของไปอย่างดีไง
300นะเอาไปตามเพื่อนมาอีก
300 ไปตามพวกมาอีกไปตามมาทำอะไรกวาดวัดกวาดวัดใช่ไหม
10 ตามมาทำเหี้ยอะไรขวาดวัด
<laughs> อ้าวก็ตามไปทำอะไรอ่ะ
หน้าที่มึงไม่ใช่หน้าที่เด็ก
<laughs> บ้าพระเด็กวัดก็ต้องกวาดวัดดี
300 300คนละ 300 10คนเท่าไหร่อ่ะ
3,000
อีโอมจ่ายได้อยู่แล้วแหละเรื่องพวกนี้อีโอมชอบ หมดยัง
ไป ยังนะฮะเราไปดูนี่ดีกว่านะครับอ่ะไม่ปล่อยให้สงสัยและกรณีที่เราบอกว่าเอ้ยเบลล่าเนี่ยเขาไปแบบว่าอยุธยากับใครโน่นนี่นั่น
มีอะไรอีก อ๋อ โปรโมทละครค่ะ
นั่นแหละล่าสุดเขาก็เปิดใจเฉลยสถานะแล้วนะฮะว่าโป๊ปกับพระเอกคู่จิ้นจริงหรือเปล่าหลังจากที่เป็นสาวโสดเธอก็ถูกจับตามองเรื่องความรักเป็นอย่างมากครับสำหรับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อย่างเบลล่ารานีเองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวมาว่ามีนางเอกควงคู่พระเอกคู่จิ้นไปเที่ยวที่อยุธยาหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่เบลล่าแล้วก็กองทัพพีคหลังจากนั้นก็มีคลิปที่เบลล่ากับกองทัพพีคเนี่ยไปทำบุญด้วยกันอันนั้นคือจริงสมัยตอนที่เล่นละครด้วยกันนะฮะเขาเคยเล่นละครด้วยกันเนาะซึ่งแท้ที่จริงแล้วนั่นก็คือคลิปเก่าเมื่อตอนโปรโมทละครให้รักพิพากษาละครเรื่องนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีหลายคนพุ่งเป้าไปที่โป๊ปแล้วก็เบลล่าด้วยว่าจริงหรือเปล่าเบลล่าก็เล่าว่าเรื่องคนจีบแบบเยอะไหมเอาจริงๆอ่ะมีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามอยู่บ้าง
เออ
เนาะคนโสดนะเนาะแม่เนาะสวยก็สวยแต่เบลเนี่ยไม่ได้ปิดนะแต่เบลก็ไม่ได้เปิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบลก็ไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างวันวาเลนไทน์ดอกไม้โอ้โหจากไหนก็ไม่รู้เยอะเหมือนกันเลยนะฮะก็ได้มาแต่ก็ไม่ใช่อะไรนะก็คือได้จากลูกค้าด้วยได้จากเพื่อนๆด้วยอะไรก็ได้จากแฟนคลับก็เยอะแต่คนที่เชียร์กับพี่โป๊ปก็เป็นปกติค่ะคือจะมีการเชียร์เรื่อยๆอยู่แล้วแต่เบลก็ไม่รู้หรอกว่าเบลเนี่ยไม่มีทางรู้เลยว่าในแบบอีกสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไปไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าณตอนนี้ก็คือพี่โป๊ปเขาเป็นพี่ชายที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เออนะฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวเขาจะมี
คือเขาโปรโมทละครค่ะจบแค่นี้นะคะ
ครับ
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นค่ะโปรโมทละครค่ะ
ครับ เนาะ
นะคะ
จบเลย
เมื่อวานคุยกับนักข่าวกันแล้วเขาก็บอกว่าโปรโมทละคร
ไม่มีอะไรในกอไผ่แน่นอน
ใช่ค่ะนะคะเอาเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมนะคะฝากไปด้วยนะสำหรับนี่เลยนะ
ครับ
M Smart Plus Coffee นะฮะ
ครับ
วันนี้พี่เต๋าบอกเลยว่าเหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อวานไปดูมิสแกรนด์มา
เดี๋ยวต้องกินกาแฟสำหรับคุณผู้ชายแล้วแม่
กินทำหาเลยล่ะเดี๋ยวกูปึงปังขึ้นมาใครจะรับผิดชอบตัวกู
เอาเขาแม่
เออปึงปังขึ้นมาแล้ว
เออ
สังคมเขาจะมองกูไม่ดี
เออ
นะคะ ผู้หญิงซื้อให้ผู้ชายทานได้เลยนะคุณผู้ชมนะไม่อ้วนนะคะ แล้วก็
ครับ
ใส่เห็ดหลินจือด้วยนะคะและใส่โสมเห็ดหลินจือไม่ได้ใส่ขอโทษค่ะใส่โสม
อืม ครับเป็นโสม
นะฮะแล้วก็ ความหวานไม่ใส่น้ำตาลนะคะใช้ยาหวานแทนนะคะ
อ่า
L-arginine นะคะดูแลฮอร์โมนเพศชาย ดึงมันกลับมานะฮะน้องๆผู้หญิงนะฮะหรือคุณผู้ชายที่แบบว่ามันอ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่มีแรงเนี่ยนะคะดึงมันกลับมาวันนี้มาพร้อมโปรพิเศษค่ะ
อ่ะโปรพิเศษวันนี้กับกาแฟ M Smart Coffee นะฮะ1กล่องเนี่ยราคากล่องละ350 บาท แต่วันนี้ถ้าใครอยากได้โปรโมชั่นสุดพิเศษ จัดไปเลยครับ ซื้อกาแฟ M Smart Plus ซื้อ 3 กล่องแถมฟรี 1 กล่อง ราคาเพียงแค่ 1,000 บาทถ้วนเท่านั้นเองจ้า สนใจนะครับ โทรได้เลยครับ 0957184624 นะครับ หรือที่ LINE แอดสุขภาพดี สแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนะครับอ่ะก่อนจบรายการนะฮะคนไหนท่านไหนลูกค้าที่ใจดีของเรา อยากจะมาลงโฆษณา
ค่ะ
วางด้านหน้าเหมือนกาแฟ M Smart Plus Coffee แบบนี้ รีบโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วครับ
ใช่ค่ะ
0900899995 นั่นเองจ้า
อ่ะเวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เขาทำอะไรอ่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ